สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ของน้องกีต้าร์นิภาพรและแล้ววันนี้ก็มาถึงนะคะ วันที่น้องกีต้าร์ขอยุติการเป็นแชมป์บนเวทีดวลเพลงชิงทุน ซึ่งน้องกีต้าร์นะคะได้เป็นถึงสามแชมป์บนจักรวาลดวลเพลงแห่งนี้และก็แชมป์ที่หนึ่งนะคะ เป็นแชมป์ผู้มาไกลที่สุดบนเวทีดวลเพลงชิงทุน และก็แชมป์ที่สองนะคะ เป็นแชมป์หนึ่งร้อยสมัยคนแรกของเวทีดวลเพลงชิงทุนและก็แชมป์ที่สามนะคะ เป็นแชมป์ผู้สะสมเงินทุนได้สูงสุดถึง หนึ่งล้านหกแสนสามหมื่น บาท และในการสะสมแชมป์ของน้องในครั้งนี้นะคะ เป็นการหยุดเพื่อไปต่อ เพื่อน้องจะได้ไปต่อเป็นศิลปินตามความฝันให้สำเร็จของน้อง ตามเป้าหมายที่น้องได้ตั้งใจไว้ และคนไทยทั้งประเทศก็จะได้เห็นน้องกีต้าร์นิภาพรกลับมาที่เวทีดวลเพลงชิงทุนอีกครั้ง แต่น้องอาจจะกลับมาในนามศิลปินน้องใหม่ของค่ายยักษ์ใหญ่แกรมมี่โกลด์ก็เป็นไปได้นะคะ รอติดตามผลงานของน้องในบทบาทใหม่กันต่อไปนะคะ และก็เป็นกำลังใจให้น้องกีต้าร์ตลอดไป ฝากกดติดตามช่องแอดด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ